ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567เนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ของหนุ่มสวนยางต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมีพี่น้อง FC คอมเมนต์มา ผู้คนติดตามเนาะครับเนาะหนุ่มสวนยาง นะครับ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ วันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม 2567 ลาวพัฒนาออก 075 056 ครับเลขล่างก็ออก 50 เนาะพี่น้องเนาะ ครับหนุ่มสวนยางงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับงวดวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม 2567นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ขับบนล่างวิ่งรูด3กับ8 3กับ8กับบ่มาจักตัวพี่น้องรุดเบิด ครับ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะมีเขามีหลุด นะครับ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ จะไปเบิ่งนำกันนะครับ ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งลูด2 กับ 3นะครับ2 กับ 3เน้นที่3พี่น้อง ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ หนุ่มสวนยางจับคู่92 12 32นะครับ93 73 34นะครับ6ชุด6หางคือเก่าพี่น้อง ครับก็มีเน้นพี่น้อง หนุ่มสวนยางเน้นที่32 34พี่น้อง แต่ว่าตัวที่บ่เน้นเฮามักเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาได้อพี่น้องเด้อ 92 12 93 73 นี่นะครับ และที่สำคัญนะครับ มักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้อมื้อนี้ นะครับเนาะพี่น้องก็สิได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 ลาวพัฒนาหนุ่มสวนยาง ครับบนล่างวิ่งรูด 2 กับ 3 เน้นที่ 3 นะพี่น้อง ครับ 92 12 32 93 73 34 ครับเน้นก็ตามนี้แหละพี่น้อง ระวังเก่านี่ละพี่น้อง เก่ารู้สึกว่า บ่ได้หลายงวดนี่พี่น้องเนาะ เอามักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเอานะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายเด้อครับเด้อหนุ่มสวนยางเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตกปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับคือพ่อแต้มบอกแล้วพี่น้องมักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม